พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มากับลมกับฝนพี่น้องครับมาแบบชุ่มฉ่ำพี่น้องเฮาขนาดอยู่บ้านผมแรงๆนี่นี่นะครับ มื้อนี้มาพาพี่พาน้องมาเล่นทางอำเภอเชียงยืนนะครับมาหาคุณแม่อีกเที่ยวหนึงพี่น้องเฮา
จ้า
อ่าสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะแม่
แม่คำผงค่ะ
ครับที่อยู่ครับ
ที่อยู่อยู่บ้านเข็งหมู่สิบสี่จ้า
ครับตำบลยังเหรอ
ตำบลเสือเฒ่าอำเภอเชียงยืน
ครับ
จังหวัดมหาสารคามค่ะ
มหาสารคามเฮานะครับเนาะ
จ้า
เบอร์โทรเบอร์ต่อไว้ไว้ได้ไหม
เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดแปดสี่สาม
แปดสี่สาม
เจ็ดศูนย์สามเจ็ด
เจ็ดศูนย์สามเจ็ด
จ้า
ถือบ่ถือจังได๋ก็จัง จังอันนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้เฒ่าเพิ่นเบอร์โทรเพิ่นอาจสิบ่บ่อ่าหาลืมพี่น้องเฮา
<laughs> หาหาลืมหมู่นั่นละ เดี๋ยวจังเบิ่งใหม่
นะครับนี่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 ฝนตกฝนลงเม็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาแบบด่วนๆจักตัวแม่มื้อนี้
จ้า มือนี่สามตัวค่ะ
สามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาราคามาเลยแม่แรกแหกมันนี่
อันนี้
เป็นเป็นลูกผู้ใดนี่ครับนี่
อันนี้ลูก ลูกเพชรเจริญจ้า
ใส่ใส่เอกสารนี่นะแม่บ่มามาผมถือกระไดมามามา
นี่นี่อยู่ค่ะอยู่ จ้ะเพชรเจริญจ้า
นะครับเอาแบบด่วนๆเจ้าเพชรเจริญเนาะ
จ้า จ้า
เป็นลูกสาวของเพชรเจริญเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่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 
จ้า ได้หกเดือน
อ่าเป็นอ่ากล้วยน้องบัวนะครับโอ้ลุดลุดลุดโอ้ปิวปิวปิว
เปิด จ้าเปิดสามสิบห้าจ้า
สามหมื่นห้าเนาะแม่เนาะ
จ้าสามหมื่นห้า
นี่นะครับเป็นลูกสาวเพชรเจริญเอกสารเพิ่นครบนะครับนี่
จ้า ครบเบิดเลย
โอ้ยครบเลยเด้อพี่น้องเด้อทั้งใบทั้งหลอดนะครับนี่เอกสารเพิ่นมีครบเด้อพี่น้องเด้อด่วนๆสามหมื่นกับหยังก่อน
จ้า สามหมื่นกับอีกห้าพันจ้า
สามหมื่นห้าพันเป็นราคาเปิดราคาห้อง
จ้า จ้า
ความสูงเพิ่นได้ครับจักเท่าไหร่นี่
ความสูงนั่นยี่สิบสามจ้า
ยี่สิบสามนะแม่เนาะ
จ้า
อายุเท่าไหร่ก่อน
อายุหกเดือนค่ะหกเดือน
ฮะ
แปดเดือน
แปดเดือน
จ้าฉัน <laughs> เบาสับสนค่ะ
ในในในใบมันเนาะ <laughs> สิหลงกับตัวนั้นนี่เนาะ
จ้า
นี่นะครับแปดเดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้สูงร้อยยี่สิบสามนี่แหละครับพี่น้องครับกระดูกแข้งขาดีเล็บดีหางดี
จ้า บ่มีหมองตีสวยงาม
โอ้ได้การได้พี่น้องเฮาอ่าคือพื้นของทางแม่นี่เพิ่นเป็นแต่กี้แม่ปลูกข้าวโพดว่าครับหมองนี่
จ้าปลูกข้าวโพดเป็นคู่
มันเลยเป็นเป็นเป็นคู่เป็นร่องเนาะ
จ้ามาพี่มาพี่มาละมา
นี่พี่น้องเฮามันอาจจะยืนบ่บ่นี่ปานใดแต่ว่าต้นโตดีนะครับต้นโตดีหางดีเลย
มา มา
นี่นี่อ่าเอาได้การเฮา
อืม มามา หยุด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 อย่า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 นั่งอย่าอย่า
เอาเศร้าซะพ่อใหญ่คันที่ตกคอยบัดนี้ก็เทินให้จะกระโตกแห้งซะบอกฝนเด้นี่พี่น้องเฮาเนี่ย <laughs>
เบิ้ง
เอาปล่อยมาโหลดแม่ปล่อยมาเลยเออควายอ่าเล่าบ่ทันเป็นเสียกนะครับเป็นควายอายุหน่อยๆอยู่นะครับเอาปล่อยแล้วแม่มันทกแล้ว
จ้ากล้วยน้อย เออเอา
นี่นะครับหน้าตาดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
หน้าตาดีเป็นควายเนื้อหนังดีนะครับแข้งขาใส่ได้เลยพี่น้องเฮาเป็นควายอ่างควายโพนดีพี่น้องครับนี่โอ้ได้การได้การ
เป็นตะเลี้ยงตะเลี้ยงบ่เรียกหญ้ากินเบิดทุกอย่าง
นี่พี่น้องครับสามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นห้าพันค่ะ
สามหมื่นห้าพันพี่น้องเฮา
จ้า
ราคาเบาๆเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องครับ
จ้า
ราคานี่เป็นราคาเปิดราคาห้องซื้อๆ
จ้า
ต่อรองได้ได้ไหมเนาะ
ได้ค่ะได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
นี่นะครับหางดีต้นโตลำชิงหูพร้อมได้ไหมเนาะ
จ้าหู
อายุเท่าไหร่ยังไงได้ไหมครับยูยูเอ๊บเอ๊บเอ๊บ
ถอยถอยลาถอย
เอ๊บพอพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะนี่เป็นไดพี่น้องครับได้การบ่ทานี่โพดโพทุนหน่อยนะครับกำลังซื้อหน่อย
จ้า
เอาสำนี่ไปเบิ้งตัวต่อไปเฮาเอามาเบิ้งตัวที่สองไปแบบเร่งด่วนพี่น้องเฮาติดเทอร์โบนะครับเครื่องเบนซินพร้อม
พี่มาพี่มา มาพี่
โอ้ลูก
สวยงาม
ลูกยังกับแม่นี่
ลูกอีหยังก็ฮึ
นี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
โอ้ลูกลูกเก้าเจริญติ
ก้าวเจริญนะพี่น้องเด้อเอกสารเพิ่นมีครบนะครับ
จ้า มีครบค่ะ
แล้วเปียกกำลังสิเปียกบัดนี้ฝนสิตกบัดนี้จักบาทไหมจักบาทจักบาท
หยดหยด อันเท่าใดนอ
เอาด่วนด่วนด่วน
สี่หมื่นห้าค่ะสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพี่น้องเฮานะครับพ่อใหญ่เราผ้าวาสี่หมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า จ้า
นี่นะครับเอาความสูงร้อยยี่สิบเท่าไหร่นี่แม่นี่
สวยงาม ร้อยยี่สิบสามคือกันล่ะค่ะ
อายุเดี๋ยวเบิ่งในเอกสารก่อน
ซ้ำกันเลย อายุ
อายุก็สี่หกเจ็ดเดือนเนาะแม่เนาะ
หกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยค่ะ
อ่าตามตามเอกสารเพิ่นนะครับ
ฉันก็บ่ได้อ่านเบิ่งจักเท่าใดเด้
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับหกเจ็ดเดือนก็คือควายนี่เพิ่งเพิ่งออกนมนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
นี่นะครับเขากลมๆอยู่เลยต้นโตดีดี
จ้า
อ่าสิสวนสิแม่นสวนเข้าไหม
จ้าสนเข้าไหม
สิบ่ทันเป็นเสียกปานใดเนาะ
จ้า
โอ้ความสูงร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามเท่ากัน
จ้า
อายุ
ซ้ำกัน
หกเจ็ดเดือนพี่น้องเฮา
อายุหกเจ็ดเดือนค่ะ
เราเปิดไว้สี่หมื่นเท่าไหร่ก็แม่
สี่หมื่นห้าพันค่ะ
ทุกตัวมีตำหนิบ่
บ่ค่ะบ่มีสวยงามทั้งคู่
บ่มีเนาะ อ้าวสวยงามทั้งคู่
จ้า
ต้นโตดีตัวนี้ลำแข้งลำขาใหญ่พี่น้องครับเป็นแต่ใหญ่ตัวนี้เขาข้อดีเนื้อหนังดี
จ้า เลี้ยงง่ายง่าย
เบิ่งเอาเลยนะครับฝนตกนี่นี่พี่น้องเฮานี่ถ่ายแบบตากฝนเลยนะครับพี่น้องครับแน่นอนขนาด
จ้า
ไปเบิ่งตัวพุ่นแม่เฮา
ไปมา
อ่าพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งแม่นี่บาดนี้
จ้ามาเบิ่งแม่นี่เด้อสวยๆอันเท่าไรก็หึขอลืมแล้วหันหลง
จักบาทแม่จักบาท
<laughs> ฝนตกมาหลงฮอดความเว้า <laughs> เท่าไรละหกหมื่นตี
หกหมื่นตี
จ้า
เอาความสูงร้อยเท่าไหร่แม่
ความสูงร้อย ร้อยฮือ
ร้อยถึงร้อยสามเจ็ดสามแปดวะ
ร้อย ร้อยสี่สิบแปด
สามเจ็ดสามแปดก็พอไม่ต้องหอดสี่แปดดอกฝนตกแล้วพี่น้องเฮาจักบาทก็หกหมื่น
จ้าจ้า หกหมื่น
ทองครับยังก็เพชรผู้แพงเนาะตัวนี้เนาะ
จ้าจ้าท้องสี่เดือนแล้วค่ะ
ทองสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับเพชรผู้แพงนะครับ
จ้า
เอาตอนนี้มีป่ะแม่
ตำนี้บ่มีค่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับเดี๋ยวป้าแม่เขาห่มเฮาฝนตกแล้วนะครับฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
จ้า ไป ไปไป
พี่น้องครับ อ่าสิวางได้หรือเฮ้มันเกิดอุบัติเหตุเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝนตกมากลางขั้นเลยพี่น้องเฮาในช่วงที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ เรื่องพายุเขาเด้อพี่น้องเด้อพายุเขาย่างแห้งเลยนะครับฝนตกน้ำไหลเป็นทางเลยนะครับ ก็เลยอ่ารายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมเสียเบิ้ง นี่คืออ่าเอกสารการผสมพี่น้องเฮา ก็คือเพิ่นผสมไว้ตั้งแต่วันที่แปดเดือนสี่ นะครับเนี่ยปีนี้ล่ะพี่น้องเฮาก็คือ เดือนสองเดือนกุมภานะครับเป็นกำหนดการของเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ เจ้า เพชรภูแพงนะครับ นี่เพชรภูแพงนี่แหละครับแต่แม่ยืนอยู่ความสูงของเพิ่น เพิ่นสูงอะไรก่อน
ยาน
สามเจ็ดสามแปดพระแม่ย่านเสียงฝ่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเสียงมาเริ่มเติมตั้มพี่น้องเฮาแต่เป็นควายที่ว่าอัตลักษณ์ดีมีอัตลักษณ์มา
ว่า ยาน
สิพาพี่น้องไปเบิ่งจ่อๆเลยพี่น้องเฮาเอา นี่ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อเสียงอาจสีบ่ชัดแจ๋วบันไดนะครับผมไทยข้างนอกคอกเลยนะครับนี่ต้นโตดีหน้าตาดีอัตลักษณ์ดีชัดเจนเน้นก็คือเน้นให้พี่น้องโทรมาเอ่อมาเบิ่งตัวจริงนะครับผู้ที่อยู่ไกลอยู่ไกลความสูงของเพิ่นก็คือร้อย อ่าสามเจ็ดสามแปดพี่น้องเฮา มันท้องเที่ยวไหนก็เฮ้ยท้องเที่ยวไหนแล้ว ท้องแรกบ่ท้องแรกพี่น้องเฮาเป็นควายท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้เป็นควายท้องแรกนะครับสูงร้อยสามเจ็ดสามแปดแข้งขาดีต้นโตดีเพชรผู้แพงพี่น้องเฮา ราคามันเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนราคา หกหมื่นพี่น้องเฮาหกหมื่นนะพี่น้องเด้อย้ำอีกทีหนึ่งหกหมื่นนะครับเป็นควายทองแรกพี่น้องครับ อ่านี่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  ผมกับว่าเขาไปได้หรอกพี่น้องเฮามันจืดเริ่มจืดแล้วนะครับ น้ำเริ่มไหลแล้วพี่น้องเฮาก็ท้ายให้พี่น้องได้สมหวนสมควรประมาณนี้พี่น้องครับ เอาพี่น้องครับเน้นชมตัวจริงนะพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นรับประกันตำหนิทุกตัวนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ